สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่ละเมียดนะคะ เอาทริคเล็กๆนะคะ ในการล้างนะคะ คราบมันในกล่องพลาสติก หรือไม้พายซิลิโคน หรืออุปกรณ์ที่เป็นพลาสติกนะคะ เชื่อว่าใครที่ทำขนมทำเค้กหลายๆคนจะต้องเจอกับปัญหานี้ใช่ไหมล้างเท่าไหร่ก็ล้างไม่สะอาดล้างคราบมันไม่หมดใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูเคล็ดลับของแม่ละเมียดกันนะคะ เคล็ดลับของเรานะคะก็คือให้เรานะคะใส่นะคะน้ำปกติเนี่ยถ้าเกิดใครใช้น้ำร้อนอยู่แล้วเนี่ยน้ำร้อนก็ช่วยล้างคราบมันอยู่แล้วใช่ปะคะแต่ในกรณีที่ถ้ามันแบบมันมากๆแค่น้ำร้อนกับน้ำยาล้างจานมันก็อาจจะเอาไม่อยู่ดังนั้นวันนี้นะเราก็จะใส่นี่แหละน้ำร้อนนะคะน้ำยาล้างจานแต่เรามีแบบ option เสริมนะคะทุกคน option เสริมของเรานี่ก็คือเกลือนะคะเกลือป่นธรรมดาที่เราใช้กันในครัวนี่แหละเนี่ยใส่ลงไปนะ ใส่ลงไปในกล่องแบบนี้นะคะ กล่องพลาสติกที่เลอะคราบมันนะ แล้วเราก็เติมน้ำอีกนิดนึง แล้วเราก็ปิดฝานะคะปิดฝากล่องแบบนี้แล้วเราก็เขย่าค่ะเขย่า นี่ เสร็จแล้วนะคะ ไม้พายซิลิโคนเรามันก็เลอะด้วยใช่ปะ ไม้พายเราก็เลอะด้วยเดี๋ยวเราจะเอาไม้พายมาล้างด้วยเหมือนกันนะ โอเค เสร็จแล้วคราวนี้เราก็เอาสกอตไบรท์นะคะถูเลยสกอตไบรท์ถูตามปกติเหมือนเวลาที่เราอะล้างจานธรรมดานี่แหละ
ถูถูถูนะคะ ถูไปเรื่อยๆ นะคะแล้วก็ไอ้น้ำตรงเนี้ยก็ใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะเราก็เอามาถูฝาเขาด้วยนะ แล้วก็เอามาถูไม้พายของเราด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ล้างด้วยน้ำร้อนตามปกตินะคะ
เท่านี้นะคะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเช็ดให้แห้งแล้วเรามาดูกันนะคะว่ามันสะอาดกริบแค่ไหน มา เราจะเช็ดแล้วนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ไม่มีคราบมันแบบหลงเหลืออยู่เลยนะ สะอาดมาก แค่เพียงน้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็ล้างตามปกติเลย ก็สะอาดแบบกริบมากๆแล้วนะคะ มันแบบโอ้ Amazing มากเลยทุกคน จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นวิทยาศาสตร์นะ ไอ้ที่แบบเกลือกับน้ำยาล้างจานอะไรเงี้ย แต่ว่าแม่ละเมียดเองก็ไม่ได้มีความรู้แบบทางวิทยาศาสตร์แบบอย่างนั้นน่ะ แต่ก็รู้ว่าเราลองมาทำแล้วมันแบบเฮ้ยได้ผลดีจริงๆ Amazing มากทุกคนอย่าลืมลองเอาไปทำกันดูนะนี้แม่ละเมียดไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย